สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่อง YouTube ดูดวงกับอาจารย์พิสิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพิจิก เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารตอนนี้โคจรไปอยู่ยังภพอริ นะครับ ซึ่งก็จะไปเจอกับดาว มฤตยู นะครับและเดือนนี้องศาใกล้กันมากเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านมี อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอารมณ์มี ร้อนๆบ้างนะครับมีความกล้าบ้างไม่ค่อยเกรงกลัวใครบ้างนะครับในเดือนนี้ ทีนี้ ยังมีดาวพระราหูนะครับเล็งมายังท่านและมีดาวพระเกตนะครับเข้ามากุมลัคนาด้วยแสดงว่าอิทธิพลของดาว บาปพระเคราะห์ตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดาวพระ อังคารเนี่ย ยังทำมีพลังเนี่ยมาถึงลัคนาท่านด้วย ดังนั้นก็จะต้อง ถ้าหากว่ามันมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเป็นพิเศษและเดือนนี้อาจจะทำตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามายุ่งหรือบางคนก็ทำตัวลึกลับหรือบางคนก็ ไม่สนโลกอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ อาจจะเกิดจากสภาวะการ เขาเรียกว่าพลังของดวงดาวนะครับ บางคนเป็นอยู่แล้วก็เป็นมากขึ้นบางคนที่ไม่เคยเป็นอาจจะมีอาการเช่นนี้บ้างนะครับ และที่ เห็นก็คือว่าดาวพระราหูมันเข้ามาเล็งดังนั้นเนี่ยตามตำราเขาก็บอกว่าเป็นพินทุบาทนะครับเป็นพินทุบาท ทีเดียวแต่บางตำราที่เขียนเพิ่มเติมขึ้นมาว่าโอเคราศีพิจิกนี่เป็นข้อยกเว้นแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ มันจะมีปรากฏการณ์ของพินทุบาทเข้ามา ร่วมด้วยนะครับ ความยกเว้นนั้นมันก็ถูกสอดแทรกก็แสดงว่า มันก็ อาจจะลดน้อยถอยลงไป หรือถ้าดวงดาวพระราหูในดวงกำเนิดของท่านได้ตำแหน่งดีๆมันก็จะ สวิงกลับมา เจอเรื่องร้ายแล้วกลายเป็นดีได้นะครับ ทีนี้มาดูดาวกลุ่มใหญ่ นะครับที่โคจรชุมนุมกันอยู่ในราศีมังกรในภพสหชาของท่านนะครับคือดาวพระอาทิตย์ดาวพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยนะครับแล้วเดินดีด้วย พออาทิตย์อยู่เรือนนี้สักครึ่งเดือนก็จะโคจรไปอยู่ในภพ จากสหัชชะก็ขึ้นไป พันธุนะครับดาวพระศุกร์ก็ตามไปเป็นคู่สมพลซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็ดีนะครับ ทีนี้ดาว กลุ่มนี้หมายถึงอะไร ดาวโดยเฉพาะดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวการเงินของท่านถึงแม้จะเป็นนิจ นะครับอยู่ในภพสหัชชะเนี่ย ก็อาจจะต้องอบอุ้มชุ่มเขาเรียกดูแลช่วยเหลือ ญาติพี่น้องบ้างแต่ดาวพฤหัสยังทำมุมไปถึงพระราหู และส่ง ความพลังมาสู่ในภพของลาภะก็แสดงว่า เดือนนี้ท่านไม่ธรรมดาหรอกครับ ท่านก็อาจจะมีช่องทางในการหาเงินมากกว่างาน ปกติ หรือมีงานพิเศษหรือท่านคิดจะทำอะไรของท่านแหละบางมันเลยอาจจะทำให้ท่าน ไม่ค่อยอยาก ไปยุ่งกับใครหรือไม่มีเวลาไปสนใจใครเท่าไหร่ นะครับทำแล้วท่านก็ได้แต่ดาวพฤหัสเป็นนิจดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยนะครับทีนี้มันสัมพันธ์ไปถึงภพปัตตนิด้วยดาวพฤหัสดวงนี้ทำมุมไป บางคนเนี่ยก็ทำของคุณอยู่ปกติ แต่อาจจะส่งผลไปถึงคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะการงานดีขึ้นนะครับอะไรดีขึ้นแล้วก็ ส่งผลที่จะนำมา ต่อประโยชน์ในภพของลาภะเนี่ยของตัวท่านเองนะครับ ถือว่า ในเดือนนี้ก็กลุ่มดาวเนี่ยให้คุณเยอะนะครับ ให้คุณเยอะดาวพระอังคารก็มาถึงตัวท่านนะครับ ดาว พระราหู ดาวพระราหูก็ยังทำมุมมาถึงภพการงานดังนั้นถึงแม้ท่านจะเจองานที่มันพลิกแพลงอย่างไรก็ตามทีท่านเอาอยู่นะครับเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ท่านจะมีความ สามารถมากแล้วโดยเฉพาะงานที่จะต้องแก้ปัญหา เยอะแยะเลยนะครับท่านก็มีความปราดเปรียว มีความคล่องแคล่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญาหรือทางด้านการ วางตัวการปฏิบัติตัวความรวดเร็วเพราะว่าดาวก็เดินเสิร์ชนะดาวพฤหัสก็เดินเสิร์ชดาวเสาร์ก็เดินเสิร์ชแปลว่าเดินเร็วนะครับ ก็ เรียกว่ามีส่งผลดีเยอะ ก็จะให้ ระมัดระวังอยู่หนึ่งเรื่องก็คือดาวพระพุธนี่แหละครับดาวพระพุธเนี่ย กำลังโคจรก็เรียกว่า ถอยหลังบ้างนะครับหยุดนิ่งบ้างนะครับ ก็ มาจากภพ มรณะของท่านแล้วก็ภพลาภะดังนั้น ก็อาจจะต้องระมัดระวังการสื่อสาร กับเพื่อนร่วมงานในวัยใกล้เคียงกันหรือ การสื่อสารกับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติของท่านเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงบางทีท่านอาจจะ พูดสื่อสารไปและใจความผิดเพี้ยนหรือ อาจจะใช้วาจาที่มัน ชัดเจนเกินไปอะไรก็ได้ครับกลายเป็นว่า มันทำให้แบบค่อนข้างจะเด็ดขาดนะฮะครับ สำหรับการเงินก็ว่าไปแล้วส่วนความรักนะครับ ความรักของชาวลัคนาราศี พิจิกนั้น เดือนนี้ก็คือ ดาวพระศุกร์เดินดีเดินเรียบนะครับท่านมีความรักที่ค่อนข้างที่จะคือในมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหา เรื่องงานความเข้มข้นของงานแต่ท่านแก้ได้อาจจะเหน็ดเหนื่อยของงานมีความกล้าหาญมีความที่ต้องเหมือนกับไปต้องไปฟาดฟันอะไรในเนื้องานอยู่พอสมควรนะครับคู่แข่งทางการค้าคู่แข่งในวงงานนะครับแต่ความรักของท่านเนี่ยท่านก็ กลับมาอีกมุมหนึ่งท่านก็มีความสุขกระปรี้กระเปร่าได้นะครับเพราะว่าดาวเนี่ย ดาวพระศุกร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยมันเดินเกาะกลุ่มขึ้นไปเลย ดาวคู่นี้ก็บ่งบอกถึงความรักที่มัน มีความอำนวยสุข ทั้งกายและใจนะฮะนั่นมันก็ไปกันได้ แต่ที่อันหนึ่งที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าดาวพระราหูที่เข้าไปเล็งอยู่อย่างนั้นนะครับก็คือ และมันมีดาว มันมีมุมที่เอื้อมจากดาวพฤหัสไปสู่ในมุม ในภพของปัตตานี บางครั้งเนี่ยท่านอาจจะทำให้ท่านมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น ท่านที่มีคู่อยู่แล้วทั้งหญิงทั้งชายนะครับท่านก็อาจจะมีเสน่ห์มากขึ้น ในเดือนนี้นะครับ และดาวพระราหูที่มันเล็งอยู่เนี่ยมันทำให้พินทุบาทนี่แหละก็ต้องระมัดระวัง ว่าบางทีเนี่ยท่านอาจจะ มีคนเข้ามาให้เปรียบเทียบเยอะ ทั้งระหว่างเก่าระหว่างใหม่อะไรนะครับหรือระหว่างมีระหว่างใหม่กับใหม่กว่าอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็ต้องระมัดระวังว่ามันอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับปัญหาได้เพราะดาวพระราหูอยู่ภพไหนเนี่ยค่อนข้างที่จะ อันตรายเหมือนกันนะครับเพราะมักจะ ให้โทษมาก่อนนะครับยกเว้นว่าในดวงกำเนิดท่านดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งดีจริงๆมีคุณภาพจริงๆนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ยัง ไม่มีคู่ครองคนรักนะครับดาวพระราหูเล็งดาวพระฤหัสทำมุมถึงเนี่ยครับอาจจะมีการขยายตัว ทางด้านคนที่เข้ามา เข้าพบปะเข้ามาคบกับเราเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะดาวพระราหูเป็นตำแหน่งนิด แปลว่าภาพหน้ากับภาพหลังเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับก็ดูให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าดาวเป็นนิดเนี่ยแปลว่ามันเสื่อมนะครับหรืออาจจะมีคนที่ด้อยกว่าเรา สมมติผู้ชายก็อาจจะได้ผู้หญิงที่ด้อยกว่าผู้หญิงอาจจะได้ผู้ชายที่ด้อยกว่าอาจจะด้อยทางด้าน วุฒิภาวะด้อยทางด้านการศึกษาด้อยทางด้านสถานะการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือนิสัยคนละแบบนะนิสัยไปกันคนละอย่างนะครับบางคนเรียบร้อยอาจจะได้คนที่ค่อนข้างจะ จับหยาบทักนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับนั่นหรือบางคนเป็นคนที่ ติ๋มติ๋มชอบอยู่สงบสงบอาจจะได้คนที่เอะอะโวยวายเฮฮาสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันแบบนั้นนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ก็ ดาวตำแหน่งดาวค่อนข้างดีแล้วก็ส่งพลังเอื้อมค่อนข้างดีนะครับ ก็ขอให้ท่านเนี่ย ได้อิทธิพลของดวงดาวเพื่อไป หาจังหวะนะครับหาจังหวะในการที่จะพิชิตการความสำเร็จในงานให้ได้นะครับครับแล้ว กลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสำหรับคนที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์นะครับเพื่อที่จะนัดหมาย คิวกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ